สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จิตสตอรี่พาหลานเดินเล่นนะคะ น้องแตงหวานกับน้องเนยหอมค่ะ เดิน มา เดิน เดิน อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าหลาน สวัสดีค่ะ วันนี้ เอ้า เสียงรถ <laughs> หลบรถเด้อ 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 พาหลานเดินเล่นค่ะ
อะไรกันเนี่ย
เนยหอม สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนยหอมกับน้องแตงหวานกำลังจะเดินเล่นนะคะ เดินเล่นออกกำลังกาย
มาสิลูก
ไปไหน ไปไหน
เรียนทำมาแล้ว
ดอกไม้ก็สวยงามค่ะพี่น้อง ดอกทองอุไร ไหนมาโชว์หน้าหน่อยสิ เอามาโชว์หน้าหน่อยลูก ลูกหญิงหรือลูกชาย ฮะ ลูกหญิงหรือลูกชาย โอ้ย เจ้าอุ้มแล้วเจ้าสิอุ้มมันลูกเจ้าเด้อ
เว้ย มันย่านพี่แบน โอ้ ตาย ตาย ตาย
ระวังเลย ระวังสิ มันบ่ชินมือ คุณได้ละ เอาลูกน้อยจะไปใส่ละนะ ดิ นั่งแคบแมทอยู่เนี่ย
อยู่รถเข็นนี่
น้องชื่ออะไร
น้องเสือ
โอ้ย ไปล้างมือนะเธอ อย่าไปจับรถ ไปล้างมือก่อน เดินเลยค่ะ ไปเดินกลับบ้านเรา อ้า เสียงรถมาดังแฮง
พักอะไรลูก
เดินอยู่หน้าบ้านก่อนก็ได้ เอา
เอารถจอดไว้จอดไว้
มากับเฮาดีดี
เออเดี๋ยวชนขาน้อง เออเนียนเนียนเนียนหลาย อย่ามาชนน้องสิหันไปนู่น โดนขาน้องเนี่ย